ดูเป็นการส่วนตัวแล้วถ้าเกิดว่ามันมีจริงๆนะครับอาจารย์นะถึงเวลานั้นนะครับอาจารย์ก็จะ พูดง่ายๆนะไม่มีแผ่นดินจะอยู่แหละ นะครับเพราะว่าคดีนี้อาจารย์ออกตัวเยอะเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยจะเดินทางไป ถอนคำฟ้องนะที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในคดีของคุณแตงโมออกทั้งหมด นะครับเนื่องจากว่าคุณแม่บอกว่าเหนื่อยและไม่อยากมีปัญหากับใครจะไปถอนฟ้องตรงในคดีคุณแตงโมนะครับซึ่ง คนที่ไปฟ้องตรงไว้แล้วก็คือคุณอัจฉริยะ นะครับ คุณอัจฉริยะก็มีข่าวมาบอกกับสื่อเหมือนกันว่าเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าคุณแม่เขาไปถอนจริงเนี่ย ก็ขอให้รู้ไว้ว่าตนเองเนี่ยทำดีที่สุดแล้ว นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่มีกระแสข่าวออกมาขณะที่ทางด้านทนายตั้มนะครับสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเนี่ย ก็ได้มีการโพสต์ Facebook เหมือนกันกับประเด็นกระแสข่าวเมื่อวานนี้นะครับที่บอกว่าคุณแม่จะไปถอนฟ้องตรงต่อศาลจังหวัดนนทบุรีนะวันนี้เนี่ย ทนายตั้มโพสต์ข้อความระบุนะครับว่าต่อให้แม่ถอนฟ้องตรงก็ตามคดีนี้เนี่ยเป็นคดีอาญาแผ่นดิน แม้ว่าแม่คุณแตงโมเนี่ยจะไม่อยากสู้เพื่อแตงโมแล้วแต่หากพี่อัจฉริยะเนี่ยมีคลิปสำคัญ ก็สามารถทวงคืนความยุติธรรมให้แตงโมได้การเก็บคลิปไว้ดูคนเดียวไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับคดีแตงโม แถมตัวพี่อัจเองเนี่ยอาจจะเจอเช็คบินจนจบไม่สวยอีกหลายคดี ทั้งหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา จาก5คนบนเรือ วงเล็บมีการไปใส่ร้ายว่าพวกนั้นเนี่ยเป็นฆาตกร หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากแม่คุณแตงโมไปกล่าวหาว่าเขาเป็นแม่ปลอม รวมไปถึงนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จอีกสร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนในสังคมไปอ้างว่ามีคลิปมีดกรีดขาและคลิปคำสารภาพจาก1ใน5คนบนเรือ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานพรบคอมพิวเตอร์และอื่นๆอีกมากมาย ผมยืนยันด้วยเกียรติเลยนะครับถ้ามีจริงผมพร้อมปักหลักสู้ไปกับพี่อัจฉริยะ แม้วันนี้คดีนี้จะหมดแสง แต่ถ้าพี่มีคลิปผมก็ แต่ถ้าพี่ไม่มีคลิป ผมก็หมดปัญญาจะช่วยเหลือพี่จริงๆครับ นี่นะครับ อีกครั้งนะครับทนายตั้มยังมีการอัดคลิปลง TikTok ฝากไปถึงทนายเดชานะครับลองไปฟังเสียงทนายตั้มครับ
ครับวันนี้ผมได้ฟังที่อาจารย์เดชาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับ ในทำนองที่แบบว่าไม่เชื่อว่าพี่อัจฉริยะเนี่ยมีคลิปจริงผมอยากให้อาจารย์เดชาเนี่ย เงียบไปก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวหลังจากที่ผมได้เจอพี่อัจฉริยะในอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับพี่อัจฉริยะรับปากแล้วผ่านสื่อมวลชนว่าจะเอาคลิปหลักฐานเด็ดนะครับเอามาให้ผมดูเป็นการส่วนตัวแล้วถ้าเกิดว่ามันมีจริงๆนะครับอาจารย์ นะถึงเวลานั้นนะครับอาจารย์ก็จะ พูดง่ายๆนะไม่มีแผ่นดินจะอยู่แหละ นะครับเพราะว่าคดีนี้อาจารย์ออกตัวเยอะเหลือเกินนะครับออกตัวแรงด้วยนะดูถูกดูแคลนคนอื่นนะครับว่าเขาไม่มีคลิปหลักฐานนะอาจารย์จะรู้ได้ยังไงว่ามีหรือไม่มี นะครับอาจารย์ต้องเลิกพฤติกรรมเหล่านี้นะครับ เลิกที่จะว่าคนที่ออกมาช่วยคดีน้องแตงโมได้แล้วนะ พี่อัจฉริยะเขาเหนื่อยนะครับอาจารย์เขาเหนื่อยกับการที่ออกมาทำเพื่อสังคมแบบนี้นะครับแล้วอาจารย์ไม่ให้กำลังใจนะแล้วยังจะไปทำแบบนี้อีกนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ผมได้ดูคลิป นะครับ อาจารย์อย่ามาขอร้องอ้อนวอนให้ไม่ถูกฟ้องคดีนะครับ ฝาก FC แชร์ต่อๆไปที่เพจTikTok ของทนายคลายทุกข์ด้วย
นี่นะครับทนายตั้มก็ออกมาโพสต์หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าแม่คุณแตงโมเนี่ยจะไปถอนฟ้องตรงต่อศาลในวันนี้ ถึงคุณอัจฉริยะบอกว่าแม้ว่าคุณแม่จะไปถอนแจ้งความเนี่ยแต่คดีนี้เป็นอาญาแผ่นดินถ้าพี่อัจฉริยะมีคลิปเนี่ยเก็บไว้ดูคนเดียวเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์นะ ถ้ามีจริงเนี่ยทนายตั้มยังยืนยันว่าพร้อมจะปักหลักสู้ทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมพร้อมกับคุณอัจฉริยะเลย แต่ถ้าไม่มีเนี่ยนะครับ ทนายตั้มก็อดเป็นห่วงคุณอัจฉริยะไม่ได้เหมือนกันเพราะคดีจะตามมายาวเป็นหางว่าวครับไม่ว่าจะเป็นคดีจากทางตำรวจจากคนบนเรือจากแม่คุณแตงโม หลายทิศหลายทางที่ประดังประดาเข้ามาหาคุณอัจฉริยะ ทนายตั้มบอกว่าถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่มีคลิปเนี่ยก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันรวมไปถึงคลิปเมื่อสักครู่คือฝากไปถึงทนายเดชานะครับขอให้เงียบๆก่อนดีกว่านะครับการไปออกตัวแรงที่ว่าไปแซะไปกระแนะกระแหนคุณอัจฉริยะเนี่ยว่าเขาไม่มีคลิป แบบนี้เนี่ยถ้าสุดท้ายแล้วเกิดมันพลิกคุณอัจฉริยะเขามีคลิปและเป็นคลิปสำคัญที่จะพลิกคดีได้จริงเนี่ย ทนายเดชาอาจจะไม่มีแผ่นดินอยู่เลยนะ เพราะว่าไปออกตัวแรงเหลือเกิน นี่ ก็ฝากไปถึงทนายเดชาไว้เหมือนกันสำหรับทนายตั้มนะครับ ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ